สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตา ความกรุณาปราณีใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธา ที่กำลังรับชมและรับฟังรายการทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์นั้นได้ให้เรามีชีวิต มีลมหายใจสามารถที่จะตื่นขึ้นมาประกอบคุณงามความดีสามารถที่จะทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ และเราต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับอีกครั้งหนึ่งที่วันนี้พระองค์นั้นได้ให้เรามีโอกาสกลับมาเรียนรู้กลับมาศึกษาทำความเข้าใจเรื่องราวของศาสนา ซึ่งคำว่าอิสลาม ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราต้องศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีคำว่า เขาเรียกว่าจุดสิ้นสุด การเรียนศาสนาเรียนไปเรื่อยๆนะครับจะเรียนรูปแบบใด จะศึกษา ได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละวัน อย่างไรก็ตามเราก็ต้องเรียน จะศึกษาน้อยศึกษามากศึกษาที่โรงเรียนศึกษาที่ใดการรับฟังบรรยายการเรียนรู้ต่างๆทั้งหมดต่างๆเหล่านั้นอยู่ถูกรวมอยู่ในคำว่าการเรียนการศึกษาทั้งสิ้น นะครับ ดังนั้นเนี่ยด้วยกับบริบท ด้วยกับสิ่งแวดล้อมของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกัน ดังนั้นทำให้การเรียน การศึกษานั้นอาจจะแตกต่างกันออกไป ดังนั้นนะครับแต่ถึงอย่างไรอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าการเรียนศาสนานั้นไม่มีคำว่าสิ้นสุด ไม่มีคำว่าสิ้นสุดครับ เพราะวันนี้ความรู้มากมาย ความรู้มากมายที่เราต้องศึกษา นะครับความรู้มากมายเลยไม่หมดครับวันนี้ถ้าใครบอกว่าวันนี้ฉันเรียนสุดแล้วจบแล้วสิ้นสุดแล้วเนี่ย เขาพูดโกหกครับ คำว่าศาสนาเรียนยังไงก็ไม่หมด เรียนอย่างไรมันก็ไม่สิ้นสุดครับต้องเรียนตลอดชีวิต ต้องศึกษาตลอดชีวิตนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเรียนในรูปแบบใดจะเพิ่มพูนความรู้ในรูปแบบใดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นการเรียนรู้ในช่วงเวลาระยะหนึ่ง นะครับที่เรามีโอกาสได้มาศึกษามาพูดคุยมาทบทวนไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งหัวข้อของเราในวันนี้นั้นเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ ดุอา บทรำลึกนะครับใน ชีวิตของเราในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งสิ่งที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นั้นเป็นสิ่งที่เรียกว่าการ ศอลาวาต การขอดุอา ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือภาษาอาหรับที่เรียกว่าที่เรียกว่าอัสศอลาตุอะลารอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบอกไว้ในอัลกุรอานนะครับบอกถึงความสำคัญว่า อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี แท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาและบรรดามลาอิกะฮ์ต่างๆนั้น ได้ทำการศอลาวาต ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา พวกท่านทั้งหลายจงกล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและกล่าวสลามให้กับท่าน อัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้ให้กับเราให้ทำการกล่าว ซึ่งวันนี้เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราต้องกล่าวอย่างไร ง่ายๆเลยครับท่านพี่น้อง ให้ง่ายๆเลยครับกล่าวคำว่าอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด สั้นๆครับ หรืออัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลามุฮัมมัด หรือศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สั้นๆเลยครับ กล่าวบ่อยๆครับ อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลามุฮัมมัด กล่าวซ้ำๆได้ครับ ทำไมผมถึงบอกว่ากล่าวซ้ำๆได้ ได้อะไรครับ เรามาดูหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงฟะฎีลัต คุณประโยชน์สิ่งที่คนหนึ่งจะได้รับเมื่อเขากล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวหนึ่งครั้งได้อะไร รายงานจาก ซอฮาบะห์นะครับชื่อว่าท่านอับดุลลอฮ์บินอามัรบินอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา อันนะฮูซามิอะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลเขาได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันศ็อลลาอะลัยยะศอลาตัน บุคคลใดที่เขานั้นได้ทำการศอลาวาตกล่าวศอลาวาตให้กับฉัน หนึ่งครั้ง ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชรอน อัลลอฮ์ตะอาลาจะทำการศอลาวาตให้กับคนคนนั้นสิบครั้งด้วยกัน ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าการศอลาวาตของอัลลอฮ์ตะอาลาคืออะไร อยากจะเรียนอย่างนี้ว่านะครับง่ายๆเลยนะครับเมื่อเราได้ยินในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือในอัลกุรอานข้างต้นนะครับที่ผมได้เรียนท่านพี่น้องไปเนี่ยอยากจะบอกนี้ว่าการศอลาวาตถ้าเราได้ยินจากอัลลอฮฺตะอาลาหมายถึงเกี่ยวข้องสืบเนื่องกับไปถึงอัลลอฮฺตะอาลานั้นเนี่ยการศอลาวาตของอัลลอฮฺตะอาลานั้นคือการประทานเราะห์มะห์ความเมตตา การประทานเราะห์มะห์ความเมตตา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเห็นในหะดีษหรืออัลกุรอานบอกว่ามาลาอิกะห์ทำการศอลาวาต การศอลาวาตของบรรดามาลาอิกะห์นั้นก็คือการอิสติฆฟาร อิสติฆฟารให้กับคนที่กล่าว นะครับ แต่ถ้าหากมาจากมนุษย์อย่างเรา นะครับการศอลาวาตก็คือการขอดุอาให้กับท่านนบี การขอดุอาให้กับท่านนบี นะครับนั่นแหละครับเขาเรียกว่าการศอลาวาตที่แตกต่างกันจากอัลลอฮฺตะอาลาคือการประทานเราะห์มะห์จากบรรดามาลาอิกะห์คือการขออิสติฆฟารของบรรดามาลาอิกะห์และจากมนุษย์ทั่วไปอย่างเราคือการขอดุอาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับดังนั้นเนี่ยหะดีษบทนี้บอกว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชรอน อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะศอลาวาตให้กับคนคนนั้น สิบครั้งด้วยกัน คืออัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทรงประทานความเมตตาให้กับคนคนนั้นสิบเท่า ด้วยกับการศอลาวาตเพียงหนึ่งครั้งของคนคนนั้น สิบเท่าด้วยกันนะครับดังนั้นในวันนี้นะครับพี่น้องเห็นถึงคุณประโยชน์ คุณประโยชน์ฟาดีละห์แล้วว่าการศอลาวาตให้กับท่านนบีนั้นเนี่ย ได้ผลอะไร และในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอย่างชัดเจนว่าเอาลันนาซิบีเยามัลกิยามะติ ในวันกิยามะห์บุคคลที่จะอยู่ใกล้ชิดกับฉัน บุคคลที่จะ อยู่ใกล้ชิดและเหมาะสมกับฉันนั้นเนี่ยที่สุดก็คืออักซารูฮุมอะลัยยะศอลาตัน บุคคลที่ทำการศอลาวาตให้กับฉันมากที่สุดคนนั้นแหละครับ ใครกล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบีอัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลามุฮัมมัดกล่าวบ่อยๆกล่าวซ้ำๆกล่าวย้ำๆไป อินชาอัลลอฮ์วันกิยามะห์เราจะได้อยู่ใกล้ใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทีนี้เราอาจจะสงสัยว่า เราจะกล่าวตอนไหนดี นะครับเราจะกล่าวเมื่อไหร่ดี อยากจะบอกอย่างนี้ว่า กล่าวได้ตลอดครับ ตลอดครับทุกช่วงช่วงที่เรานั้นเนี่ยนึกได้กล่าวได้ตลอดครับยกเว้นในห้องน้ำ ยกเว้นในตอนที่เราอยู่ในสถานที่ที่เขาเรียกว่าสกปรกไม่สะอาด นะ ในห้องน้ำเอ่ยหรือที่ใดก็แล้วแต่นะครับ ไม่ควรกล่าว นะ หรือ อยู่ในช่วงเวลาของวันศุกร์ หรืออยู่ในช่วงเวลาของวันศุกร์เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากที่สุด สำหรับการกล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหมาะสมมากที่สุดครับพี่น้อง เหมาะสมอย่างไร ภาคผลอย่างไร หะดีษนี้รายงานจากท่านเอาส์บินเอาส์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าวกล่าวรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า อินนะมินอัฟฎอลิอัยยามิกุมเยามัลกิยะเยามัลจุมอะห์ แท้จริง วันที่ประเสริฐที่สุด จากวันต่างๆนะครับเจ็ดวันเนี่ย เยามัลจุมอะห์ คือวันศุกร์ประเสริฐที่สุดครับในหนึ่งหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวันประเสริฐที่สุดคือวันศุกร์ ฟะอักซิรูอะลัยยะมินัสศอลาติฟีฮิ พวกท่านทั้งหลาย จงทำการศอลาวาตให้กับฉันให้มากๆในวันศุกร์ ฟะอินนะศอลาตะกุมมะรูฎะตุนอะลัยยะ เพราะแท้จริง การศอลาวาตของพวกท่านนั้นเนี่ยเมื่อท่านได้ทำการศอลาวาตกับฉันกล่าวอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลามุฮัมมัดหรืออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดหรือศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อท่านได้ทำการศอลาวาตกับฉันการศอลาวาตของท่านนั้น จะถูกนำเสนอให้กับฉัน ว่าคนนี้ได้กล่าวศอลาวาต นายมุฮัมมัดได้กล่าวศอลาวาตกับท่าน คนนี้นายอะห์มัดได้กล่าวศอลาวาตกับท่าน ศอลาวาตได้ถูกนำไปเสนอกับท่านนบี ฟะกอลู เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวกล่าวจบลงบรรดาซอฮาบะห์กล่าวถามเลยด้วยความอยากจะรู้ ยารอซูลัลลอฮ์วะกัยฟะตุอรดุศอลาตุนาอะลัยกะวะกอดอารัมตะ ยารอซูลัลลอฮ์ การศอลาวาตของพวกเรานั้นเนี่ย จะไปถึงท่านได้อย่างไรจะถูกนำเสนอให้กับท่านได้อย่างไรในขณะถ้าหากว่าในขณะที่ท่านนั้นเนี่ย เสียชีวิตลงไปแล้ว ถ้าเรานั้นได้กล่าวศอลาวาตเนี่ย ศอลาวาตของพวกเรานั้นจะไปถูกนำเสนอกับท่านได้อย่างไร ฟะกอละ อินนัลลอฮะฮัรรมะอะลัลอัรฎิอัจซาดัลอัมบิยา อัลลอฮฺตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทรง ห้าม กับแผ่นดิน นะครับไม่ให้ ทำอันตราย กับร่างกายของบรรดานบี อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งห้ามแผ่นดินไม่ให้ เกิด สิ่งใดกับร่างกายของท่านนบี หมายความว่าคนธรรมดาทั่วไปอย่างเรา เมื่อตายลงไปถูกฝังลงในแผ่นดินแล้วแผ่นดินทำให้มันร่างของเรานั้นสูญสลายแน่นอน แต่วันนี้ร่างของบรรดาอัมบียะห์ บรรดานบีนะครับถึงแม้จะถูกฝังลงไปในแผ่นดินนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ อัลลอฮฺตะอาลารักษาร่างของบรรดานบีเอาไว้ นะครับดังนั้นในวันนี้ นะครับจากหะดีษของท่านนบีข้างต้นที่ผมได้นำเสนอท่านพี่น้องไป บ่งบอกชัดเจนว่า นะครับ คนที่กล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบี การศอลาวาตของเขานั้นจะถูกเป็นนำเสนอกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยตรง ซึ่งท่านพี่น้องลอง คิดดูนะครับว่า ถ้าหากเราเป็นคนหนึ่ง ชื่อเรา ถูก กล่าวณที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรากล่าวซ้ำๆกล่าวศอลาวาตให้กับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซ้ำๆซ้ำๆทุกวันทุกวันจะวันไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันศุกร์ ยิ่งเรากล่าวมากเท่าไหร่ชื่อของเราจะถูกนำเสนอกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากเท่านั้น ถามว่าเอาไหมครับ ถ้าวันนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้จักเราด้วยกับการศอลาวาตเนี่ย วันนี้ในวันกิยามะห์ นะครับถ้าหากถึงในวันกิยามะห์เนี่ยแน่นอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะทรงรู้จักเราอย่างแน่นอน ซึ่งแน่นอนล่ะครับ สิ่งที่รอเราอยู่ในวันกิยามะห์ก็คือ สิ่งที่มันน่ากลัว การลงโทษต่างๆซึ่งไม่มีใครรอด เว้นแต่คนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะชะฟาอะห์ จะช่วยเหลือเขา นะครับยกเว้นคนที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นทรงช่วยเหลือเขา นะครับทีนี้เนี่ย ถ้าพูดถึง คนที่ ได้ยิน ชื่อของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ถูกกล่าว และเขาไม่ได้กล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบีเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทรงบอกเอาไว้นะครับว่า รอกีมะอันฟุรอจุลิน ความ เขาเรียกว่า หายนะ ความวิบัติ ทรงจงประสบกับคนคนหนึ่ง ซุกิรตุอินดะฮูฟะลัมยุศ็อลลิอะลัยฮิ เมื่อชื่อของฉันนั้นถูกกล่าวขึ้นณที่คนคนนั้น ฟะลัมยุศ็อลลิอะลัยฮิ และเขานั้นเนี่ยไม่ได้กล่าวศอลาวาตให้กับฉัน คนคนนั้นเนี่ย เตรียมพบกับความหายนะได้ และในหะดีษบทหนึ่งนะครับในหะดีษบทหนึ่งบอก อย่างชัดเจน นะครับว่า อัลบะคีล อัลบะคีลมันซุกิรตุอินดะฮูฟะลัมยุศ็อลลิอะลัย บุคคลที่ตระหนี่ ทีเหนียวที่สุด คนที่ขี้เหนียวที่สุดบนหน้าโลกดุนยาเนี่ย อัลบะคีลเนี่ยถูกตราหน้าว่าเป็นบะคีลคนที่ขี้เหนียวที่สุด มันซุกิรตุอินดะฮูฟะลัมยุศ็อลลิอะลัย บุคคลที่ชื่อของฉันนั้นถูกกล่าวเอาไว้และเขาไม่ทำการศอลาวาต และเขานั้นไม่ทำการศอลาวาตให้กับฉันคนนั้นแหละครับคือคนที่ขี้เหนียวที่สุดแต่ที่นี้เนี่ยนะครับเมื่อเราศึกษาลึกลงไป เมื่อเราศึกษาลึกลงไปในคำอธิบายของบรรดาอุลามะนะครับทำให้เราพบว่า ท่านอิหม่ามอบูอีซาติรมิซีนะครับเป็น นักวิชาการเชี่ยวชาญหะดีษเนี่ยก็คือท่านอิหม่ามติรมิซีสุนันติรมิซีเนี่ยท่านได้บอกเอาไว้นะครับว่า วะอันบะฎีอะฮลิลอิลมี บรรดาผู้รู้ก่อนหน้าอุลามะก่อนหน้าเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าอิซาศ็อลลัรรอจุลุอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมัรเราะตันฟิลมัจลิส เมื่อชายคนหนึ่งได้กล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น หนึ่งครั้งใน มัจลิสที่นั่งรวมตัวกันหลายๆคนถ้ามีชายคนหนึ่งได้กล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบี อัจซะอะอันฮูมากานะฟีซาลิกัลมัจลิส ถือว่าหนึ่งครั้งนั้นเพียงพอแล้วสำหรับทุกคน นะครับถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่ได้กล่าวแต่มีหนึ่งคนได้กล่าว ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว นะครับนี่เป็นความคิดเห็นนะครับเป็น สิ่งที่บรรดาผู้รู้ได้อธิบายให้เราฟัง แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ประเสริฐที่สุดดีที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ยิน ชื่อของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับให้เราแต่ละคนเนี่ยส่วนตัวก็ได้นะครับกล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบี ไม่จำเป็นต้องอ่านดังครับ เบาๆก็ได้ครับ เมื่อเราได้ยินเมื่อได้ฟังชื่อของท่านนบีจากท่านจากประวัติศาสตร์หรือจากหะดีษต่างๆที่เราได้รับฟังเนี่ยนะครับเป็นการส่วนตัวกล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบีหวังในผลบุญภาคผลผลบุญที่เราได้รับฟังมาก่อนหน้านี้ว่าคนที่ศอลาวาตให้กับท่านนบีนั้นได้ภาคผลผลบุญอย่างไรนะครับดังนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เราได้รับฟังในวันนี้นั้นจะเกิดประโยชน์กับเรานะครับโดยการนำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้สู่การปฏิบัตินะครับและเรื่องราวต่างๆนั้นสิ่งต่อไปนะครับในตอนต่อไปจะเป็นดุอาบทใดหรือเกี่ยวข้องกับวิชาการในหัวข้อใดนะครับก็ฝากพี่น้องติดตามได้ในตอนต่อไป วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะมา ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์